สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่อง โอ้ ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ตูลู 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 ตูลูบ่กลับเลยครับพี่น้อง ไปฮอดไสน้อหล่าเอ้ย แนวให้อาหารทองทานกับทองแท้ครับ คือสิบ่ได้ปล่อยเพิ่นดอกพี่น้อง บ่ได้เฝ้าครับ บ่มีเวลาเฝ้านะครับพี่น้อง แต่ที่สำคัญคือทางฝั่งนี้ก็บ่ได้ล้อมตาข่ายนะครับ หลังจากที่เพิ่นถมดินแล้วเฮารื้อออกนะครับ เฮาก็บ่ได้ล้อมไว้ ถ้าปล่อยเพิ่น เพิ่นก็บ่ออกทางทุ่งนาครับ โอ้ย จักฮ้องอิหยัง นี่ครับพี่น้อง ให้น้ำนะครับ ให้อาหารนะครับ เดี๋ยวสิให้น้ำครับ เรียบร้อยสำหรับอาหารครับ แล้วก็น้ำ แล้วก็เอาเฟืองมาใส่ไว้ให้เพิ่นครับ ให้เพิ่นกินเฟืองนะครับ ส่วนเรื่องที่สิปล่อยเพิ่นคือยามค่ำครับ ยามค่ำเฮาจั่งสิปล่อย เพราะว่าเฮาสิได้มีเวลาเฝ้านะครับ ส่วนงัว งัวกับควายนี่ก็คือเฮาสิเปิดน้ำใส่นี่ไว้นะครับ ยามมื้อแลงก่อนเอาเข้าคอก ก็สิจูงเพิ่นมากินน้ำอยู่นี่นะครับพี่น้อง ก่อนเอาเข้าคอก ส่วนยามกลางเว็นเนี่ย ก็สิหาบไปนะครับ หาบไปให้นะครับ พู้น ควายนอนอยู่พู้น ส่วนงัวกระจายกันอยู่ครับ ส่วนตูลูยังบ่กลับครับพี่น้อง ตูลูข่อย ไปเลยอาดลาดครับ ผู้ใดพ้อตูลูก็นำกลับบ้านนี่เด้อพี่น้อง ใครเห็นตูลูก็เอิ้นกลับมาแหน่ นี่คือ บริเวณที่ถมแล้วครับ หลังจากที่ถมแล้ว เพิ่นกลับมารอบนี้เพิ่นก็สิ ไปทำเรื่องเพื่อที่สิให้เขามารังวัดนะครับ รังวัดออกโฉนดนะครับพี่น้อง นี่ ที่พ่อเอกเว้าเมื่อคืนนะครับ ส่วนที่ ซื้อเอาก็คือว่าออกโฉนดเป็นชื่อแม่หน่อยเลยนะครับ ที่ต้องซื้อนี่ก็เพราะว่า เพื่อที่สิบ่ให้มันเกิดปัญหานะครับพี่น้อง ที่ต้องซื้อ จากพ่อเอกนะครับบ่แม่นจากพ่อเอกที่ต้องซื้อจากย่านะครับ เพราะว่าที่ทั้งหมดนี่ยังเป็นชื่อย่า เนี่ยทั้งหมดเลยนี่คือเป็นชื่อของย่าครับ ต้องซื้อจากย่าครับ แต่ว่าถ้าที่พ่อเอกเว้าก็คือว่าถ้าเพิ่นแบ่งเนี่ย ส่วนฝั่งนี้ก็สิเป็นของพ่อเอกนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็สิเป็นของบุญแอวนะครับ ก็ตามนั่นแหละครับ ตามที่พ่อเอกชี้แจงนั่นล่ะ อันนี้ก็คือซื้อเพราะว่า อยากสิให้มันเป็นชื่อของแม่หน่อยกับของน้องอุ๋งอิ๋งน่ะนะเพิ่นก็เลยต้องซื้อเอาครับ ดำเนินการมาด้นแหละครับพี่น้องการซื้อขายที่ตรงนี้นี่คือตั้งแต่ก่อนสิสร้างบ้านแล้ว ก่อนที่สิสร้างบ้านเลยครับ แม่หน่อยได้ทำการขอซื้อจากย่าแล้วนะครับ แล้วก็จ่ายเงินกันแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ ตูลูก็บ่กลับโอ้ยบักหลาตูลูเอ้ยอาทิตย์หนึ่งเต็มๆแล้วครับพี่น้อง หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปยังไม่เห็นส้นครับ แมวเนี่ยมันถ้ามันอาทิตย์หนึ่งมันบ่ได้กินอาหารมันอยู่ได้บ่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นคือสิกินพวกหากินพวกหนูพวกนกนั่นล่ะครับ เพราะว่าตูลูเพิ่นสัญชาตญาณของเพิ่นคือเพิ่นเป็นนักล่าอยู่แล้วนะครับ หากินหนูกินนกกินเขียดกินขี้เจียม กินทุกอย่างที่สามารถกินได้นะครับ เรื่องแบบนี้บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดดอกพี่น้องเอ้ยเรื่อง ปัญหาต่างๆนี่บ่ว่าสิเป็นปัญหาอิหยังก็ช่าง บ่ว่าสิเป็นปัญหาเล็กปัญหาน้อยปัญหาใหญ่ คำว่าปัญหานี่บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดครับบ่มีผู้ใดอยากให้มัน เกิดขึ้นมา แล้วมาใส่คำว่าหาทางแก้ ถ้าเฮาเฮ็ดให้มันบ่มีปัญหาเลยแฮ่งแต่ดีครับ เฮาสิได้บ่ต้องมาหาทางแก้ เพราะว่าบางปัญหาน่ะ กว่าเฮาจะหาทางแก้ได้มันอาจจะสายเกินไปครับ บางปัญหาน่ะ กว่าเฮาจะหาทางแก้ได้ เฮาอาจจะต้องสูญเสียอิหยังไปหลายอย่าง เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าบ่มีปัญหานั่นคือดีที่สุดครับ ทุกคนอยากเห็นความฮัก ทุกคนอยากเห็นความสามัคคี ทุกคนอยากเห็นความสุข บ่มีผู้ใดอยากเห็นความแตกแยก บ่มีผู้ใดอยากเห็นความเศร้า บ่มีผู้ใดอยากเห็นเรื่องราวที่เบิ่งแล้วเห็นแล้วบ่สบายใจ ทุกคนอยากเห็นอยากเบิ่งในเรื่องในราวในสิ่งที่มีความสุขครับ แต่ในเมื่อปัญหามันเกิดขึ้นมาแล้ว เฮาบ่สามารถที่สิหลีกเลี่ยงมันได้ เฮาก็ต้องอยู่กับมันครับ แล้วเฮาก็ต้องหาทางเฮ็ดให้ปัญหานั้นมันคลี่คลายลงให้ได้ครับ ขอกำลังใจครับพี่น้อง เพราะว่าทีมงานหลังบ้านเฮาก็ได้รับผลกระทบทุกด้านคือกันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ ฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ